สวัสดีครับผมอยู่กับช่อง Pigeon Mix นะครับ โดยวันนี้นะครับ ผมจะพาทุกๆท่านมาทำความรู้จัก GREGOR หรือ CC 5576-39 นะครับผม โดย GREGOR มียศทางการทหารเป็นกัปตันโคลนในหน่วยปฏิบัติการพิเศษของกองพันที่ 212 Attack Battalion โดยมีชื่อกลุ่มว่า Foxtrot นะครับ ออกเสียงผิดขออภัยนะครับผม ซึ่งหน่วยนี้นะครับเป็นหน่วยรบโคลนคอมมานโดชั้นยอดนะครับ ซึ่งหน่วยนี้นะครับได้รับมอบหมายให้ไปรบที่ยุทธการที่ซาลิสนะครับ ซึ่งยุทธการซาลิสเนี่ยเป็นยุทธการที่โหดร้ายบนดาวเคราะห์ซาลิสในดินแดนขอบนอก นับว่าเป็นความพ่ายแพ้ที่เลวร้ายที่สุดครั้งหนึ่งของสาธารณรัฐ มีทหารโคลนเนี่ยมากมายที่ต้องตาย ซึ่งกลายเป็นความพ่ายแพ้ของสาธารณรัฐไป กัปตัน GREGOR นะครับนำกลุ่ม Foxtrot นะครับเข้าสู่แนวรบการต่อสู้นะครับ ก่อนที่ GREGOR นะครับจะกลายเป็นผู้นำการล่าถอยนะครับ GREGOR สามารถนำทหารโคลนที่รอดชีวิตหนีออกมาจากดาวซาลิสได้ และขึ้นสู่อวกาศได้สำเร็จ แต่ยานของ GREGOR นะครับถูกยิงตก GREGOR ซึ่งกลายเป็นผู้รอดชีวิตเพียงคนเดียว บนยานขนส่ง และสามารถนำยานไปลงจอดฉุกเฉินบนดาวเคราะห์อันห่างไกล ชื่อว่าดาวแห่งอาบาฟา กลายเป็นว่ากัปตัน GREGOR และทีมของเขานะครับถูกแจ้งว่าสูญหายไปในหน้าที่ หลังจากเหตุการณ์นั้นนะครับ กัปตัน GREGOR ได้รับผลกระทบทางสมองทำให้ GREGOR นะครับสูญเสียความทรงจำไป GREGOR นะครับไม่สามารถจำได้ว่าเขานั้นเคยเป็นทหารมาก่อน ต่อมานะครับมีคนมาพบเห็น GREGOR เข้านะครับ คนคนนั้นมีชื่อว่าบอคัสนะครับ บอคัสนะครับที่เห็น GREGOR นะครับเลยเข้ามาช่วยเหลือ แต่ไอ้บอคัสเนี่ยเห็นว่า GREGOR เนี่ยสูญเสียความทรงจำไป จึงใช้โอกาสนี้ในการให้ GREGOR เนี่ยมาเป็นพนักงานล้างจานที่ร้านอาหารของเขานะครับที่มีชื่อร้านว่า Power Slider นะครับ โดยที่ GREGOR นะครับไม่ได้รับผลประโยชน์อะไรเลย นอกจากห้องพักและอาหาร GREGOR นะครับทำงานอยู่ที่ร้านอาหารนั้นอยู่สักพัก เนื่องจากความจำเสื่อม GREGOR จึงไม่รู้เลยว่าตัวเองนั้นเคยเป็นใครมาก่อน โดยที่ไอ้บอคัสเนี่ยก็ได้เก็บชุดเกราะอุปกรณ์อาวุธของ GREGOR เอาไว้ โดยที่บอคัสนะครับไม่เคยบอก GREGOR เลยว่าเขานั้นเป็นใครและเกิดอะไรขึ้นถึงได้มาอยู่ที่นี่ ต่อมานะครับตัวละครที่มีชื่อว่าพันเอกมีเบอร์นะครับและทีม D-Squad ได้บังเอิญเอายานมาลงจอดฉุกเฉินที่อาบาฟา หลังจากที่พันเอกมีเบอร์นะครับได้เจอเมืองและเข้าไปในร้านอาหาร และได้พบเข้ากับทหารคนคนหนึ่งนะครับซึ่งพันเอกมีเบอร์นะครับเห็นอย่างนั้นก็จึงเข้าไปทักถามนะครับเพราะคิดว่า GREGOR เนี่ยกำลังทำภารกิจลับอยู่ แต่ GREGOR นะครับก็รู้สึกสับสนและงงขึ้นมาทันทีนะครับเพราะพันเอกมีเบอร์เนี่ยพูดเกี่ยวกับตัว GREGOR เนี่ยว่าตัว GREGOR เป็นโคลนซึ่งโคลนเนี่ยเป็นทหารที่รับใช้สาธารณรัฐนะ GREGOR นะครับจึงรู้สึกสงสัยนะครับว่าอะไรคือโคลนจึงไปถามบอคัสนะครับแต่บอคัสนะครับเลี่ยงที่จะให้คำตอบประมาณว่าแบบโคลนอะไรเพ้อจื้อกลับไปทำงานเลยประมาณนี้นะครับจริงๆบอคัสไม่ได้พูดแบบนี้นะครับก็ไว้ไปดูเอาเองนะกันนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งชื่อตอนไว้ที่หน้าจอนะครับมาต่อนะครับหลัง GREGOR เนี่ยเลิกงานแล้ว GREGOR ก็กลับบ้านไปนะครับพอ GREGOR เนี่ยถึงบ้านนะครับก็ได้รับการต้อนรับโดยโฮโลแกรมของเพื่อนเก่าของ GREGOR นะครับนั่นก็คือกัปตันเล็ก GREGOR เนี่ยจึงรู้สึกตกใจมากนะครับแล้วก็แบบยอมฟังพลเอกมีเบอร์นะครับเล่าถึงตัวเขาว่าตัว GREGOR เนี่ยเคยเป็นใครมาก่อนจน GREGOR นะครับสามารถจำตัวตนที่แท้จริงของ GREGOR ได้ว่า GREGOR นั้นเคยเป็นกัปตันโคลนคอมมานโด จากนั้น GREGOR และสหายใหม่ของ GREGOR นะครับก็ได้ไปบุกร้านของบอคัสเพื่อจะค้นหาอุปกรณ์และชุดเกราะของตัว GREGOR นะครับแต่บอคัสนะครับก็กลับมาที่ร้านพอดีและลากกล่องอุปกรณ์ของ GREGOR มาด้วยบอคัสเนี่ยก็ได้พยายามยกปืนขู่นะครับและพยายามพูดว่า GREGOR เนี่ยติดหนี้บุญคุณของบอคัสนะครับ GREGOR เนี่ยต้องทำงานล้างจานที่เนี่ยตลอดไปสุดท้าย GREGOR เนี่ยก็ได้รับชุดเกราะของเขาคืนนะครับผ่านการช่วยเหลือของดีสควอตที่จริงบอคัสก็ไม่ได้พูดแบบนี้หรอกครับก็เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่าบอคัสพูดอะไร
ไอ้นี่เหรอ
ท่านรู้มาตลอดเครื่องแบบข้า อุปกรณ์ของข้า ข้าเป็นใคร แต่ท่านไม่ยอมบอกข้า ทำไมอ่ะ
ข้าไม่สนว่าเจ้าเคยเป็นใคร ตอนนี้จะเป็นเด็กล้างจาน แล้วเจ้าก็เป็นหนี้ที่ข้าช่วยชีวิตเจ้าเอาไว้ ชีวิตเจ้าเป็นของข้าเกรเกอร์
ท่านไม่ได้ช่วยชีวิตข้า ท่านเปลี่ยนข้าเป็นทาส ข้าทำงานในกองขยะรับคำสั่งจากท่านแทนที่จะไปต่อสู้ ข้าต้องการชีวิตข้าคืน
เจ้าต้องการอิสรภาพและเกรเกอร์มาเอาปืนไปจากข้าสิ แสดงให้ข้าเห็นว่าเจ้าเป็นทหาร เห็นไหม เจ้าไม่ใช่ทหาร เจ้าก็แค่คนล้างจาน น้อยไอ้พวกดรอยนิสัยเสีย เฮ้ยปล่อยตัวข้านะ
เอาของเจ้ามา GREGOR เราจะออกไปจากที่นี่กัน
อย่าไปเกรเกอร์ ข้างนอกเป็นกาแล็กซี่ที่กว้างใหญ่ ใหญ่กว่าที่เจ้ารู้ อยู่ที่นี่ ที่ที่ชีวิตเจ้าจะเรียบง่าย
เรียบง่ายไม่ดีพออีกต่อไปแล้ว มันไม่ดีพอสำหรับโคลน
หลัง GREGOR เนี่ยใส่ชุดเกราะเสร็จเรียบร้อยนะครับ GREGOR ก็ได้พาพันเอกมีเบอร์และหน่วยของเขานะครับไปที่ลานจอดยานของฝ่ายแบ่งแยกในระหว่างนี้นะครับ GREGOR ได้ยิงต่อสู้กับพวกดอยเพื่อเคลียร์ทางให้พันเอกมีเบอร์และหน่วยของเขาเนี่ยหนีรอดไปได้ GREGOR เนี่ยยิงสู้กับพวกดอยแบบดุเดือดมากแต่สุดท้ายเนี่ย GREGOR ก็โดนล้อมนะครับ GREGOR เนี่ยจึงต้องทำการยิงใส่ถังระเบิดนะครับเพื่อสร้างความเสียหายวงกว้างคือแบบระเบิดซะขนาดนั้นดูยังไงผมก็ว่าไม่น่ารอดนะครับแต่ GREGOR เนี่ยก็สามารถรอดชีวิตมาได้นะครับถึงแม้ว่า GREGOR เนี่ยจะได้รับบาดเจ็บทางสมองอย่างรุนแรงก็ตาม ต่อมานะครับหลังจากช่วงสิ้นสุดสงครามโคลนนะครับ GREGOR เนี่ยถูกส่งตัวไปที่จักรวรรดิใหม่ที่เพิ่งก่อตั้งนะครับไปยังสถานที่ลับบนดาวดาโลซึ่ง GREGOR และผู้การสคอตนะครับและโคลนคอมมานโดคนอื่นๆได้เข้ามาร่วมกันฝึกฝนทหาร TK หรือ Stormtrooper รุ่นแรกๆนะครับซึ่งมีจุดประสงค์เนี่ยเพื่อมาแทนที่เหล่าทหารโคลนนะครับซึ่ง GREGOR เนี่ยก็ตระหนักได้อย่างรวดเร็วเลยนะครับว่าเขาต้องรีบหนีไปทันทีจึงได้ส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือไปที่เพื่อนเก่าของ GREGOR นั่นก็คือกัปตันเล็กนะครับแต่กัปตันเล็กนะครับไม่สามารถมาช่วยเหลือ GREGOR ได้จึงทำการส่งทีมแบดแบทมาช่วยแทนนะครับนั่นก็คือเหล่าโคลน99นะครับ ต่อมานะครับ 15 ปีหลังจากสงครามโคลนสิ้นสุดลงนะครับ GREGOR ยังคงมีชีวิตอยู่และอาศัยอยู่ใน ATTE ที่ดัดแปลงบนดาวซีลอสร่วมกับกัปตันเล็กและผู้การวูฟนะครับ ใน1ปีก่อนยุทธการยาวิน GREGOR นะครับได้เข้าร่วมยุทธการการปลดปล่อยโลทอลซึ่งกลุ่มกบฏโลทอลและกลุ่มสเปกเตอร์นะครับได้ขับไล่จักรวรรดิออกจากดาวโลทอลอย่างสิ้นเชิง ระหว่างการสู้รบนะครับ GREGOR ถูกยิงที่หน้าอกและเสียชีวิตหลังจากบอกความในใจครั้งสุดท้ายกับกัปตันเล็กนะครับ
เป็นเกียรติมากที่ได้ร่วมรบกับนายนะเร็กซ์ถือเป็นเกียรติมาก ที่ได้ร่วมสู้กับนายในสิ่งที่เราเลือก เชื่อมั่นในสิ่งนั้น
ใช่ เราทำได้แล้ว GREGOR เราทำได้แล้ว
ก็จบกันแล้วนะครับสำหรับคลิปทำความรู้จักกัปตัน GREGOR นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมครับ